เกษียณตัวเองจากงานเอเจนซี่โฆษณาที่คลุกคลีมาตั้งแต่วัยรุ่น กลายเป็นหมอต้นไม้ในวัย เจ็ดสิบหก ปี ถือเป็นการพลิกบทบาทจากหน้ามือเป็นหลังมือของลุงจุนแสงจันทร์ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงทำหน้าที่ที่ได้รับอย่างไม่ขาดตกบกพร่องครับ
มันเป็นต้นไม้ประเภทรำไรอ่ะ พอมันมาเจอความร้อนมากๆมันก็สภาพมันก็ไม่ไหว เราก็ต้องตัดทิ้งพอตัดออกเสร็จพวกนี้เราก็บำรุงรักษา
พ่อเอาความรู้เรื่องต้นไม้มาจากไหนอะพ่อ
เมื่อก่อนผมเป็นเด็กต่างจังหวัดก็เคยพอรู้บ้าง
ครับ
ตอนนี้พอทำงานพอเลิกเกษียณแล้วเขาชวนมาทำงานที่เนี่ยลูกเขาชวนมาก็เออมาก็มาเรียนรู้กับเขา
ความเชี่ยวชาญนี้มาจากความชื่นชอบในวัยเด็ก แต่เพิ่งถูกเติมเต็มในยามชรา ที่สำคัญยังใช้เป็นอาชีพ และช่วยให้รู้สึกถึงความมีคุณค่าในตัวเองอยู่เสมอ
ถ้ามีอะไรทำมาดีที่สุด มันไม่จำเป็นว่าเออทุกคนต้องมาทำแบบนี้ใช่ไหม ทุกคนมีอะไรทำก็ได้ทำบ้างมันก็ได้รีแลกซ์ได้โน่นได้นี่แล้วสุขภาพจิตเราดีขึ้นใช่ไหมเราได้มาเจอมารีแลกซ์มาโน่นมานี่มันก็โอเค มันมันดีกว่าดีกว่าให้คนแก่อยู่บ้าน
ครับ
เส้นทางนี้ยังได้รับแรงสนับสนุนจากลูกชายที่ยอมให้พ่อออกมาหางานทำอีกครั้ง ส่วนหนึ่งเพราะไม่อยากทิ้งให้อยู่บ้านเพียงลำพัง ซึ่งตลอดการทำงานเป็นหมอต้นไม้มาร่วมสองปี เขายอมรับว่าเห็นถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นของพ่อ รวมถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดียิ่งขึ้น
จริงๆ เรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งแต่ความรู้สึกที่เขาเคยเป็นหัวหน้าครอบครัวมาก่อน แล้วก็เป็นคนที่สามารถนำเงินมาได้อย่างเงี้ยแล้วต้องมารอเงินจากลูกทุกเดือนอาจจะไม่ได้ happy นักอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆของเขาเองแล้วเขาก็มีเงินของเขาเองไปซื้อได้เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่เขายิ้มเหมือนไปจ่ายตลาดวันสุดสัปดาห์ด้วยกันเนี่ยบอกไม่ต้องเดี๋ยวพ่อจ่ายเองอย่างเงี้ยดูมีความสุขกว่าครับ
ร้านต้นไม้แห่งนี้เปิดเป็นพื้นที่ทดลองงานสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ทั้งในตำแหน่งและระบบการจ้างงานที่มีความยืดหยุ่น เพื่อให้เหมาะกับข้อจำกัดและรูปแบบการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุที่มีความแตกต่างด้านสุขภาพ โดยตั้งเป้าให้มีผู้สูงอายุในสัดส่วนร้อยละสิบของพนักงานทั้งหมด แต่หากรัฐต้องการกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานมากยิ่งขึ้น ผู้บริหารยอมรับว่าต้องสร้างแรงจูงใจทางภาษีสำหรับเอกชนไปจนถึงการพัฒนาระบบขนส่งมวลชน เพื่อทำให้ธุรกิจสังคมสูงวัยนั้นเกิดขึ้นได้จริง
เป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกองค์กร จะจะว่าจ้างผู้สูงอายุ ซึ่งมันไม่ balance กันในในในอัตราส่วนใช่ไหมฮะก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุน จริง ๆ แล้วอย่างอย่างในองค์กรผมเนี่ยในในย่านเนี้ยใน area เนี้ยก็คือว่า เราไม่รู้ไงว่าผู้สูงอายุบางทีก็ไม่ได้ดูทีวี หรือว่าไม่ได้รับการโปรโมทเท่าที่ควร เอ๊ะมีงานตรงนี้อยู่ที่นี่หรอในเราต้องการจ้าง local community ซึ่งตรงนี้มันก็จะตัดปัญหาเรื่องการเดินทางไกล การเดินทางลำบาก การที่ต้องติดรถคุณลูกเพื่อมาทำงานลูกก็ต้องไปส่งรถติดกลับไปอีกที่อะไรอย่างเงี้ยฮะอยากให้แบบมีการกระจายในแต่ละ พื้นที่ตรงนั้น แล้วก็จ้างงานสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆกันครับ
ข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ระบุปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สูงอายุจำนวน สิบสามล้านสี่แสนคน พบกลุ่มที่มีงานทำร้อยละสามสิบ หรือประมาณ สี่ล้านสองหมื่นคน มีรายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ส่วนอีกร้อยละสาม หรือราว สองแสนแปดหมื่น คน ยังคงหาโอกาสเข้าสู่ตลาดแรงงาน ปัญหาสำคัญมาจากการเข้าไม่ถึงข่าวสาร สถานประกอบการอยู่ห่างจากที่พักอาศัยโดยเฉพาะการกำหนดประเภทงานที่ลดทักษะเมื่อครั้งที่ยังอยู่ในวัยแรงงาน เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยการบูรณาการกันของทุกภาคส่วน นอกเหนือจากเงินยังชีพในแต่ละเดือนที่ได้รับจากรัฐบาล